อันนี้นะเรากำลังเตรียมฟืนนะครับไม้แห้งเดี๋ยวเรามาสับแล้วเราทำเป็นฟืนเอาไว้ใส่ ตัว เตาชีวมวลกันนะครับ โอเค พอละ3ท่อน ถ้ามันติดไฟมันก็จะติดไม่นานครับถ้าได้เนื้อแข็งท่อนใหญ่ๆก็จะติดนานกว่านี้อันนี้มันแค่ประมาณ เท่านิ้วโป้งครับ นะครับเดี๋ยวจะลอง ก่อไฟดูนะเขาใส่เป็นพวก ไม้ชิ้นเล็กๆไปก่อนที่มันติดไฟง่ายครับไป แล้วก็โอเคติดอยู่ นะครับ นี่ โอ้ควันออกมา มองเห็นไหมเอ่ย ข้างในมันก็เริ่มยุบตัวนะครับ มันก็จะเริ่มไหม้ละ แล้วเดี๋ยวมันก็จะมีไฟออกมาจาก ข้างในนะชั้น2ตรงส่วนนี้มันก็จะเป็นตำแหน่งที่เอาไว้วางพวกหม้อกระทะนะครับ นี่นะเดี๋ยวเราโกยให้มันเข้าไปอยู่ในร่องในรอยของมันนี่ไง มันออกมาแล้วเนี่ยมันออกมา2ชั้นละ แต่พอดีวันนี้ลมมันดีมากเลยเห็นไหมครับลมมันแรงไฟมันเลยติดดีนะ อ่ะเดี๋ยวเราเอา สักท่อนหนึ่งใส่เข้าไปท่อนนี้ยาวเอาท่อนนี้นะ ท่อนนี้สั้นนะเราก็ใส่ข้างบนก็ได้นะครับ นี่ใส่เข้าไป ขอให้มันไม่อยู่สูงเกินกว่าตรงเนี้ยเพราะถ้ามันอยู่สูงก็วางหม้อกระทะไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวเรา กดให้มันลงไปหน่อยก็ใช้ได้ อันนี้ก็เป็นชุดหม้อสนามนะครับเดี๋ยวผมจะลองต้มน้ำให้ดูนะนี่ก็จะ ชุดนี้ไม่ได้ใช้นานละตัวนี้ ของ K2 นะครับยี่ห้อนี้ใช้ได้อยู่ราคาคุ้มค่านะครับนี่ สิ่งที่ให้มาก็มีเนี่ยครับมีกระทะ มีหม้อ มี หม้อ2ใบ นะครับจริงมันมีกาน้ำด้วยแต่กา เอาไปวางไว้ไหนไม่รู้ <laughs> เจอของ Decathlon ตัวนี้บอกจบเลยครับ 1,800 แต่มันก็ไม่ได้ไซส์ใหญ่นะแต่ผมว่าชอบฟังก์ชันมันเนี่ยเห็นไหมมันเปิดตัวนี้แล้วก็เติมฟืนไปเรื่อยๆได้นะ เดี๋ยวผมจะเมื่อกี้ว่าจะต้มน้ำไม่ต้มละเปลี่ยนเดี๋ยวจะทำโรตีครับนี่ผมมีแป้งนี่มันเป็นแป้งแช่แข็งมานะ เดี๋ยวเราจะมา ลงกระทะนี้กันนะครับ นี่กระทะ เปียกน้ำล้างมานิดหนึ่งก้นมันจะดำๆเห็นไหมครับมันก็จะดำอย่างนี้แหละ นะ เอาละครับตอนนี้ความร้อนผมว่าได้แล้วแต่พอเราวางกระทะเข้าไปนะครับเนี่ยพอมันบังพวก ทางของไฟเนี่ยควันมันจะออกมาเยอะหน่อยนะครับสังเกตดูเดี๋ยวผมลองเปิดกระทะออก เนี่ยพอไม่มีกระทะมาบังเปลวไฟเนี่ย ควันมันจะไม่มีนะครับมันเผาได้ดีแต่พอเรามาปิดเอาไว้เหมือนเราอุดเอาไว้นิดนึง ควันมันจะเริ่มเยอะขึ้นนะครับเป็นอย่างนี้ นะเนี่ยแต่ถ้าพอว่าไม่มีอะไรมาบังเนี่ย มันจะดีกว่านี้แต่ถ้าวางลอยอย่างนี้ได้เนี่ยควันมันจะไม่ออก โรตีไปครับโรตีโรตีโรตีไม่จ้านี่อันนี้ฟรีซมาจากแมคโครนะครับเนี่ยมันมีหลายยี่ห้อนะลองซื้อดูนะอันนี้ก็อีกยี่ห้อหนึ่ง แต่จริงผมชอบอีกตัวหนึ่งมากกว่าตัวนี้แผ่นจะเล็กหน่อย นี่มันเป็นอย่างนี้มันไม่ต้องใส่ เนยไม่ต้องใส่น้ำมันนะครับเอาอย่างนี้เลย ถ้ากระทะ เป็นเทฟลอนก็ไม่ติด นะครับมันมีเนยในตัวอยู่แล้วเนี่ยตัวแผ่นเนี้ย เราก็พยายาม ให้มัน กลิ้งกลิ้งหน่อยครับอย่าให้มันติดนานเนี่ยเห็นไหมเนยมันออกมาครับ มันก็จะเนยออกมาหน่อยนี่อย่างเงี้ยแต่มันไม่ติดนะครับถ้าเราขยับเรื่อยๆเอาเป็นว่าให้สีมันสวยๆแล้วก็ พร้อมรับประทานได้นะครับ เนี่ยว่ามันลื่นนะเห็นไหมพอน้ำมัน พวกน้ำมันหรือเนยที่มันอยู่ในตัวโรตีมันออกมา มันก็ลื่นนะมันก็ไม่ติดกระทะแล้วมันก็ได้แล้วมันจะค่อยๆพองออกครับจากที่มันแช่ฟรีซไว้แข็งๆมันจะเริ่มนิ่มแล้วก็เริ่มฟูขึ้นนะครับอร่อยนะตัวนี้ใครยังไม่เคย ลองไปหาซื้อดูได้นะครับ แป้งโรตีแบบสำเร็จรูปเลยนะครับ พร้อมทานพร้อมทาน เนี่ยแล้วเราก็มาแค่อุ่น คือยิ่งอุ่นให้มันเกรียมยิ่งไหม้หน่อยหอมๆเนี่ยโอ้แล้วก็นมข้นนะน้ำตาลโอ้โห กดได้นะตรงไหนมันไม่โดนกระทะเราก็สามารถเนี่ย กดได้แล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆพองขึ้น เนี่ยเสียงมันมาแล้วแต่ว่าระวังไหม้ครับตอนนี้ไฟมันแรงไง เราลดไฟไม่ได้เรามีจะค่อยๆเพิ่มนะไฟต้องระวังนะครับ นี่ ไฟมันเริ่มร้อนแล้วตอนนี้ กระทะเราก็เริ่ม ไหม้แล้วแต่ว่าตัวนี้มันอย่างที่บอกมันมีเนยนะครับมันก็จะไม่ค่อยติดกระทะ พยายามเกลี่ยไปเรื่อยแต่ไฟจะแรงหน่อยนะตอนนี้มันจะไหม้แล้วตอนนี้ต้องระวังเรื่องความแรงเราจะนี่นะนี่ไฟมันมาเต็มแล้วเมื่อกี้ใส่ฟืนเข้าไป3ท่อน มันเลยแบบโอ้ น่าดูอยู่แต่ถ้าเราถือเอาก็ได้ครับ ปรับระดับความแรงของไฟ ตามถนัดแล้วกันนะนี่อย่างนี้เนี่ย สามารถต้มน้ำได้อยู่แล้วทอดไข่ผัดผักโอ้โห ได้อะเนี่ยไฟอย่างเงี้ยได้อีก15นาทีอะ อย่างเงี้ยสบายเลยเพราะนี่ผมจุดมาตั้ง โอ้ผมว่าก็15นาทีเหมือนกันนะเนี่ยตั้งแต่อัดคลิปมาเรื่อยๆนะครับตัดไปตัดมา ไฟยังแรงเบอร์นี้อยู่เนี่ย สบาย หุงข้าวสุกอะไม่สุกก็ไหม้เลยอะ มันปัญหาก็คือเรื่องของการ control ไฟครับมันจะยากหน่อย เนี่ยถ้าเราปิดทางไฟมันก็จะควันหน่อยนึงครับ ตัว ข้างล่างนะครับเนี่ยมันก็จะเป็นตัวรองขี้เถ้าเดี๋ยวผมลองเอาออกมาหน่อย ตัวนี้ร้อนนะอย่าเผลอจับนะครับมันร้อนแล้วนะตัวนี้ก็ร้อนเมื่อกี้ผมโดนนิดนึงก็จึ๊กเลยอ่ะ ผมเอาตัวคีบ เขามีตัวท่อนนี้ครับแถมมาให้ ดีมากเป็นตัวสำหรับ ทั้งยกเตาก็ได้ทั้งคีบทั้งอะไรก็ได้เขี่ยก็ได้นะเดี๋ยวลองดูนี่นะครับทำอย่างนี้นี่แล้วเราก็ ลงมาเห็นไหมมันมีขี้เถ้าอยู่แต่มันยังไม่เยอะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเทก่อนได้นะแล้วก็ใส่ไปใหม่มันจะได้แบบเอาขี้เถ้าออกมาได้เรื่อยๆครับ นี่ นะอย่างนี้ตอนนี้ก็ใช้ไม่ได้เขี่ยไฟได้บ้างอะไรบ้างเนี่ยอย่างเงี้ย ดีกว่าใช้มืออยู่แล้ว <laughs> ดีกว่าใช้ไม้นะครับนี่นะนี่อย่างงี้ ช่วยได้ นี่ไฟก็แรงละ อันนี้ก็ได้แล้วครับ เราก็สามารถ ใส่จานรับประทานกินอย่างนี้เลยก็ได้นะไม่ต้องใส่นมก็อร่อยอยู่ นะครับก็หวานมันหวานมันเหมือนแป้งโรตีครับ โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณมากที่มาดูการใช้เตาฟืนนะเขาเรียกว่าเตา ชีวมวลนะครับก็เป็นย่างใช้ฟืนนะในการ ให้ความร้อนนะครับเป็นฟืนแห้ง ก็สนุกกับการใช้ชีวิตแคมปิ้งครับ โอเคไว้เจอกันใหม่ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ